Hey yo, what's up พี่แกนะครับยินดีรับสู่รายการ Hardcore Gamer กับ Resident Evil 5 on Coop นะครับผมตอนนี้ on Co-op นะฮะตอนนี้เราอยู่กับคุณนิวนะนิวคุงนะครับ ขอเสียงคุณนิวคุงหน่อยครับผม
เฮ้ยโย
มึงไม่ต้องทำตัวเสียงมึงแอบแบลเหมือนตัวละครมึงก็ได้ <laughs> เอาเสียง Yo what's up พี่แกเหมือนปกติครับ
เย้ what's up พี่ไก่
นะครับเดี๋ยว
Roger that.
ทำไมเสียงเกมมันดังจังวะ ผมรับบทเป็นคริสเรดฟิลด์นะครับ ส่วนคุณนิวคุงนะครับ รับบทเป็น เชลว่าอาลามานะฮะอโลมาไม่รู้กินมาดามอโลมาหอมชื่นใจตอนนี้เราได้รับภารกิจนะครับให้เข้ามาในเมืองเพื่อตรวจสอบเชื้อไวรัสนะครับผม อันนี้เป็นหมู่บ้านนะฮะมองโอ้ยเชี่ยแม่งน่ากลัวนะครับ ดูลักษณะจากคนแต่ละคนนะครับ หน้าแม่งเหมือนติดยาเลยนะครับเนี่ย นะฮะ
หน้าเหมือนพ่อมึงเลยอะ
<laughs> อ่านดองไงสัตว์ เราวิ่งไปครับเฮ้ย what's up guys ไอเชียวไอเชียวหน้าไอ้สัตว์
อ้าว แกดี
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะเฮ้ยพ่อมันนอนทำอะไรในถุง <laughs> พ่อมันนอนทำอะไรในถุงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ปอบ
เอา
อ่ะมองมองมอง
เอามอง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 
งงดิควาย
มองนมกูอะ รู้นมกูใหญ่
<laughs> อย่า อย่าครับเดี๋ยวเขาโกรธครับ
มองมองใหญ่จนตาเลือกเลยสัส
ตาเลือก ตาเลือกแล้วแม่งน่ากลัวไว้ซับไปได้เฮีย เดินมาครับสู่ความเวิงว้าง
อันไกลโพ้นนะครับผม เฮ้ย
ร้านอะไรอ่ะ
รถดับเพลิงจะมา รถดับเพลิงจะมาใช่เหรอวะอย่างเงี้ย
แกะ คงไม่มาหรอกที่อะไรเนี่ย
ชนบท
ชนบทครับพี่น้อง เสียงอะไรวะ
อืมอืม
เฮ้ยคนหายไปหมดแล้วนี่หว่าเมื่อกี้คนยังอยู่เลยใช่ป่ะ
เออจัมเปอร์เฮีย
ที่พ่อมึงนอนโดนตบอยู่นั้นนะกูจำได้ไปไหนแล้ววะ
หายไปทั้งถุงเลยสัตว์
<laughs> เอาไปหั่นแดกแล้วมั้งน่ะ
เออนั่นไงนอนอยู่นั่นไงถุงนั่นน่ะ
เฮ้ย อ๋อเหลือเราเพียงสองคนเหรอเนี่ย
โอ้ยเยี่ยมวิชิตไปทางไหนซ้ายซ้าย
กด M กด M นะครับเพื่อเปิด GPS นะครับ
ขวาซ้าย ขวาซ้าย ขวาซ้ายซ้ายดีไปซ้ายดีกว่า
ขวาร้ายซ้ายดี ต้องมึง
นี่ไง
ตันไอ้ควายมึงต้องไปขวา
นี่อะไรเนี่ย
เพราะ GPS เอ้ย GPS มันแสดงไว้นะเราต้องมาตรงนี้นะครับเปิดประตูครับกด F เพื่อเปิดประตูนะครับผมโอเคครับ เฮีย คนในสัตว์
เฮ้ย โป่งอะ
ปูนะครับท็อก
ทอก
เฮ้ยเยี่ยมสบิกายเฮ้ยคุณลีโอภวัตใช่ไหมเนี่ยผมติดตามรายการ Hardcore Gamer คุณมานานแล้วเนี่ยเข้ามาข้างในก่อนเร็ว
จริงเหรอ
จริง
ใช่เหรอ
ใช่ แฟน Hardcore Gamer ตัวจริงไอ้ควาย ส่วนนี้ก็เป็นคุณนิคุงใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเข้ามาเลยครับ
<laughs>
ผมดูรายการคุณมาโอ้โหหามากเลยครับ ผมก็เห็นมีพวกไก่เข้าไปเม้นกวนตีนด้วยครับซึ่งผมไม่ชอบมากเลยครับผมก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ นะฮะ แม่งเป็นเฮียอะไรไม่รู้คลิปตัวเองก็ไม่ทำแม่งคลิปเฮียปัญญาอ่อนแล้วก็ไปด่าคนอื่นที่ได้เอดิ channel ตัวเองก็ไม่มีเฮียเลยอ่ะคุณครับนี่อาวุธครับ พูดไม่เข้าเรื่องเลยคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลย
Grab your weapon กด F เพื่อเปิดนะครับ
เอ้ยเหล้ากด F หยิบเหล้าเลยกด
บ้า
F หยิบเหล้าเอ้าอีกูจะหยิบเหล้าหยิบปืนหาพ่อเอา
ปืน นี่กด E เพื่อเปิด
กด E item menu
inventory นะ จากนั้นคลิกซ้ายที่ปืนแล้วก็เลือกอีกอ่านว่าอะไรวะ
อ๋อ กดเลขหนึ่ง
นะ อุ้ยนมโต ปืนกากไปไหนเนี่ย
กากไปหน่อยนะเนี่ยดูสนิมแดก
มี Desert Eagle ไหมอ่ะ ไม่มี
ไปมีอ่ะ
มึงดู
ดูบ้านกูตะกอนดิดูสภาพบ้านกู
สภาพบ้าน กูเจอใครกูจะมีตังค์ที่ไหนไปซื้อ Desert Eagle น่ะมึงเอาไปแค่ปืน Beretta กาก
Mostly just rumors. Something about visions of a doomsday project.
กับมีดสนิมขึ้นกากๆไว้ก็แล้วกัน
skip ไป skip skip นะครับ checkpoint แล้วนะครับโอเคเดินมานี้ครับอันนี้เป็นเนื้อใครเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เนื้ออ้าวเนื้อพ่อมึงนี่หว่าออย
อีมันน่าขยะแขยงอ่ะ
อ๋อกดสเปซใช้มีดนะครับ
Remember, we're a team.
ไหน
Whatever happens, we stick together.
กดส เปซค้างใช้มีด
มีดมาฮะ
เอ้ย
ตัง
ตังตังตัง
ไอ้สัตว์ รีบเหรอไอ้สัตว์ตังกูไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมีขาคน เอาแล้วใครวิ่งมาเอานะ ไอ้สัตว์ชักหนังเห็นมึงวิ่งมาไอ้สัตว์ โหลเหี้ย ทางนี้ป่ะเมื่อกี้เห็นคนเดินเข้าไปในนี้
ใช่เหรอ
เฮ้ยกองทำไร
กล้องทำไร เป็นกล่องพลาสติกทำลายไม่ได้
ไม่ได้เว้ย <laughs> มึงจะเปิดช้าๆทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงไม่ทีบไปเลยล่ะเฮ้ยอาหารเช้าไอ้สัสเนสเล่โกโก้คัน
เล่เล่โกโก้คัน
เราจะมาแบ่งเนื้อหั่นเนื้อกันนะครับโอเคครับมาครับมานั่งกินครับ
ตังกู เก้าอี้อยู่นี่ไง
เก้าอี้อยู่ฝั่งนู้นไอ้ควาย หั่นเนื้อแล่เนื้อครับ
เนื้อดูดินห้อยอ่ะ โอ้เลยพุงนะ
เฮ้ยกล่องวิ ของกูตังอู้เย่ bitches
โอ้ยไม่ทันไปกันเถอะไปกันเถอะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
อ ดไอ้ควายอ้าวเอ้ยได้ของกูได้ เอ้ยเดี๋ยวกูให้เอาไปผสมไอ้สัส เอาไป
ผสมไงวะ
combine อ่ะคลิกซ้ายแล้วเลือก combine มันจะเอา ยาสีเขียวมาผสมกันอ่ะเอางั้นแหละ
โอ้เย่ bitches
ทำให้เพิ่มพลังเยอะเลยแต่ประหยัดช่องเก็บของครับแอบค่อยเปิดทำไมทีไปเลย อ้าว เสียงพ่อมึงร้องโหยหวน
เฮ้ย
<laughs> พ่อขอส่วนบุญเปล่าเอ้ยเฮ้ยเปิดประตูครับมาครับโอเคกด V เขามันต้องเข้าเป็นกลุ่มใช่ไหม
Roger. Come on! Come on!
มาเร็วไอ้สัสมันต้องไปคู่ไอ้สัส come on come on พ่อกูรอมึงอยู่อ่ะเนี่ย เกลียนนี้เหี้ย History of Resident Evil
Come on
เปิดประตูครับ
ดูประตูสนิมแดกเหี้ยโสโครก โอ้โหสุดยอด
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
นี่เราไปนี่คือโกโก้คันสุดไป
เฮ้ย
กินบ้างกินบ้าง
อ๋อ อ๋ออร่อยสุดยอด
เอาสุดยอดกินบ้าง
เฮ้ยกินมั่ง
ฮะ
เออ
เออโอ้ยน่ากลัวเว้ยเฮีย
เออ
ไปละ
แบวอ่ะน่ารักอ่ะ
อุ้ยชาวล็อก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 เขย่าหัวโยกโยก
โอ้ ล็อกโยกโยก
เออ แผลท้อง
Are you okay?
มึงล็อกเปล่ากูไม่ล็อกกูอินดี้ไอ้สัส
อายุเค เฮ้ย
โอ้ยอินดี้อินดี้แสดง
ติดคอติดคอโกโก้คันชิ้นใหญ่เกินเนี่ยติดคอ
ก็โอเค เออหน้าแม่งโหลเดี๋ยวไอ้
อุ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเลือดออก้
โอ
โหด
สุดยอดมากเลยจอร์จยืนด้วยความงง
โอ้ยดูน้ำดิแตกไหนอ่ะ
ยืนงงในดงตีน
แตกไหนอ่ะ
มาแล้ว
แตกไหน
เอ้ยนานมาแล้วครับซอมบี้ตัวแรกครับ
เฮ้ยคุณเบ้ทำได้
เฮีย
เฮ้ยวิ่งมาแล้ว
ไอ้สัสแบงแบงแบง หลับ
มันแกล้งตาย มันแกล้งตายทำไม
โอ้โห ไอ้สัตว์นี่โหดเลยสัตว์
What the hell just happened?
เฮ้ยทีวี เปิดทีวีดูเปิด
They didn't move like any zombies I've ever seen.
ทีวีดู อ้าว
อ้าวผังจะดูไงเนี่ยเฮีย ลูกกระสุนก็หมดแล้วก็มี7 นัดสุดท้ายเนี่ยมึงดูดิ
ก็เหลือ10 นัดเอง
มันตอนแรกมันให้กระสุนมาเลยเหรอวะเฮียจะเอาที่ไหนยิงวะเนี่ย
นะ เฮ้ยกระสุนเฮ้ย
ไอ้สัตว์โอ้
เฮ้ยกระจกอื้อ
<laughs> มึงไอ้กูนึกเอามันกระโดดฆ่าตัวตายสัตว์เอามั่งดิ บ้า แหลมโคตรเลยสัตว์
บ้า ไปทางไหนไปทางไหน
กดแมปดูครับอ๋อตรงมานี้ครับ
ลงไปสุดเลยใช่ไหม
ตรงไปสุดเฮียทางตันเลยสัตว์
ทางตันเลยสัตว์เนี่ย ไม่พามั่วไอ้
แล้วมึงเดินตามมาไหมอ่ะ อ้าว
กูก็ไม่รู้ทางเฮ้ยอะไรนะโอ้มีขวานด้วยไอ้เหี้ย
เอาตายแล้วไอ้เฮีย จนลงแขกแล้วไอ้สัตว์
ลงแขกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้ลูกหมดไอ้สัตว์มีดแย็บ เอ้ยห้องเยอะเกินนะใครจะไปฆ่าหมดวะ
เอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยอุ้ย
เฮ้ยดูจุดสีเหลืองในแผนที่ดิ
อุ้ยลบลบลบ
จุดสีเหลืองในแผนที่
เอา
มาทางนี้เออนี่
เอามีทางไปเหรอเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ปิดประตูล็อก นี
ปิดประตูล็อก่ ชาวล็อกชาวล็อกเลย
กูล็อก
เตะกระสุนก่อนคือเหลือ7 นัดสุดท้าย
โอ้ยกูหมดแล้วเนี่ย
The locals were hostile and we had to use force.
เฮ้ยระเบิด
ไอ้สัตว์
ไปจัด
We don't have any contingency plans for the
เฮ้ยเอาบางเก็บ มา
เฮ้ยย่า
ของกู
situation with Kirk.
ไม่ทัน
อันนี้ต้องเปิดประตูแบบคู่ใช่ไหม
Come on!
เปิดคู่ครับ
Roger! Roger!
ทำไม โอเค two people นะครับโอเคมาไม่ได้ครับมาขอแรงนะครับ คำอนแม่งไงตัด เปิดประตู ไอ้เหี้ยนิ่งนิ่ง ไปโอ้ขยะแขยงเฮ้ยมึงดูขวานดิแม่งขวานเหี้ยอันเบลเลอร์ใครจะไปถือไหววะ
อุ้ย สมอง ไหนวะขวานโอ้โห
ดูดิ โหด
โคตรใหญ่เลย
ขวานคนยักษ์ไอ้สัส เฮ้ยของ
เอ้ยเอ้ยกล้องกล้องกล้องเออดีมาก
ไอ้สัตว์นี่รีบเก็บไว้สัตว์ เฮ้ยกระสุนพกให้กูมั่งไอ้สัตว์อันนี้กูขอกระสุนพก
เก็บ นะ
เติมกระสุนก่อนครับแกก
เออ17 นัดเอง
ลงมาเนี่ยครับจำดาวครับ
ใช่ ขอจำดาวกด F ใช่นะ
ไปเดินไป
โอ้สกโครกว่ะเป็นคนหนูนะให้กูลงมาอย่างนี้ได้ไง
เฮ้ยตัวเหี้ยเนี่ย แลเนื้อ
เฮ้ยพ่อมึงไงเอาไอ้ที่โดนลุงกระทืบเมื่อกี้ไง
แต่พอไหมอ่ะ
อ้าว
พอแล้วไอ้เหี้ยทำไมฟันไม่ขาดวะมีดแม่งนุบไอ้เหี้ย
เฉือน มีดแม่งสนิมแดก
เฮ้ยหนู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 
หนูกระทืบหนูวิ่งเหยียบวิ่งเหยียบอี
ยิงแม่งดิเหี้ยมันไส้จะ
ไม่ตายวะ
ยิงยากมันจะ ไอ้ตัด
เป็นกระสุนไหม
เฮ้ยโดนแล้ว มันหน่อยยิงหนูเนี่ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบาปนะครับเนี่ย
ปาบสิครับนายไอ้เหี้ยกูต้องลองปีนอีกสัส
เฮ้ยโอ้มึงมาทีหลังมึงอด นี่
ไม่
นี่
ไม่มันก็อย่างโห
อ้าวไอ้ จะเก็บให้หมดเลยไม่ได้ครับ นี่ กระสุนมันแบ่งกันให้ได้นะเกมนี้สามารถกดกิฟต์นะฮะเพื่อเอากระสุนให้อีกฝ่ายได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบทีมเวิร์กมากนะแต่ผมไม่ให้มันนะครับมันแบ่งคนละ10ลูกไม่ได้คือมันจะให้ไปทั้งหมดเลย17แม็กนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรยิงนะฮะ
เกลียดมาก
งั้นฉะนั้นผมไม่ให้ open ครับ แล้วการช่วยเหลือโอเคมา loading ตลอดทั้งทางเลยเนี่ย
โดดดิ้งตลอดทางเลยยิงไปนิดเดียวเองโดดดิ้งอะ ติง
Saving นะไป
ว่ะ
เดิน
ติงเรา ไอ้อ้อย
นะ
ถือมีดขึ้นมาแล้วมีคนว่า
ยาราไดกา
โอเคไปได้
มึงจะเขาจะมองกูว่ากูเป็นพวกบ้าอาเบะเป็นพวกเกย์แล้วเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยกระสุน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มึงเอามาให้กูมั่งอันนึงนี่มึงมีตั้ง3อันนะไอ้สัส
ได้สองอันเลย กูผสมก่อน
ผสมเฮียอันนึงให้กูไอ้สัสเร็วเอ้า
อ่ะกูมีสองอันแล้ว
คุยสัสกูจะเอามาผสมกับสมุนไพรสีแดงกูซะหน่อย
อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรใครซ่อมก่อน
รู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงมันคนเดินอัตถมาจากห้องนี้เนี่ย
เฮ้ยยังไงโอ้โหกำลังให้ขา
ชาวล็อกชาวล็อกเอ้ยชาวอินดี้อินดี้อินดี้ร้องเพลง
อินดี้
พวกมึงฟังวงอะไรกันกูฟังลิงคิงคอง
กำลังตัดหัวชาว ลิงกิงกอง
ฮะ ไอ้ควายไอ้พวกอินดี้มึงอะไปตายซะ ฮะเดี๋ยวนั่นมันชาวล็อกดิวะ อย่า นี่ไอ้พวกชาวล็อกมันต้องตายให้หมด
เราต้องตายอย่างนี้
จัดการ
อ๋อฟุบ
เอ้ย
ไม่ตายชาวล็อกไม่มีคนตายอยู่แล้ว
แอ๊กแอ๊ก
แอคแอคเลยต้องเสร็จ มอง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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยมันชาวล็อก
เฮ้ยชาวล็อกฆ่ามันฆ่าชาวล็อก
ตายแล้วมึงผู้อินดี้
ภาษาเหี้ยกันดีกันตุ้ย
เคแม่ง
พ่อมึงสู้อะไรเนี่ย
เยอะเกินใครจะไปยิงหมดไว้สัสเก็บของก่อนครับเร็ว ไม่งั้นต้องตุนกองทัพต้องเดินด้วยลูกกระสุน
เฮ้ยตุน
เฮ้ยระเบิดระเบิด บ้า
เฮ้ย
ระเบิดมาละ กูจะขว้างระเบิดไปแล้วนะโอเคออกไหนอะ เปิดดิ
ฝั่งนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่จะเปิดประตูกุนตีนพ่องอะขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว เออ
โอ้โห
โหโคตรคุ้มไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึงกันหลังให้กู
ระวังปีนขึ้นมามึง
มึงกันหลังให้กูด้วย
ได้ครับพี่น้องครับ
กันหน้าเอง เฮ้ยยิงไอ้คนที่มันพามันดิ
ไอ้ไหนชาวอินดี้มาสเตอร์ข้างบนอะไอ้สัตว์มึงพามเหรอ อินดี้มาสเตอร์มึงอะ ลากไป
เฮ้ยขโมยน่ะ
เอ้ยลงมาทำไม เออหลับหลับหลับ
อ๋อไอ้เหี้ยสุดหมดชิบหายแล้ว
เฮ้ยไก่ปีนขึ้นมาไอ้สัตว์ เฮ้ยยิงถังยิงถังยิงถังนี่ร้อนแรงร้อนแรง
รู้สึกกูหมด เฮ้ยขโมยน่ะ
หมดระเบิดครับพี่น้องครับ นี่ headshot
เบอร์ไม่ใช่
เฮ้ยไก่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 
เกมนี้ มึงยิงทำไมกูยิงแล้ว ไก่หมดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยปีนปีนปีน ปีนหาแม่งเหรออ้าวอ้าว
เอากระตุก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 
ความรู้สึกชายอ่ะ
เฮ้ยไก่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 
เดี๋ยว ยิงดิร้อยมันปีนมาก่อนก็ยิง
ทำไมอะกูล็อกไอ้สัตว์
มันจะทีเดียวตายไงครับ
ไม่
เฮ้ยมันปีนมาแล้วยิงแม่งเลย
เออ
Kurt, come in. The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped.
แย่ง ยิงเปลืองกระสุนไอ้สัตว์เฮ้ย
We need backup, and we need it right now.
ของ ตังตังตัง
Roger that. Just sit tight. I'm on my way.
ตังค์นี่มันได้ด้วย กันนี่หว่า
Did you hear that, Sheva?
ตอนกูเก็บ มัน
Help's on the way.
เอามีดซ้ำแม่งเลย
ก็ได้ด้วยนะ
I just hope he gets here quick.
เฮ้ยเฮียเนี่ยเอา
มันมาจากข้างหลังน่ะนะ
โอ้ทำลายข้าวของพวกเฮียนี่